กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวคูนะกับทุกท่านเลยนะครับวันนี้อยู่กันในช่องคามุย Channel นะวันนี้เรามาเล่นเกม Fishing War กันนะครับของค่ายสเปซนะครับทุน 1,000 point นะครับผม วันนี้เราจะมาเล่นกันนะครับที่ห้องเอ็กเพรสนะครับ เดี๋ยวเราจะเล่นกันที่ bet ละ เท่าไหร่ดีวะเอา30ไหม30 point แล้วกันนะครับ ยิงไปที่ฉลามครับผมโอ้โห870ตัวเล็กๆก็ใช้ได้อยู่นะเฮ้ย1,350 point
ด้วยพลังแห่ง
ช่วงนี้เราก็เล่นทุน 1,000 มาเนี่ย3วันติดแล้วนะ 3-4 วันติดแล้วแหละ
ความไร้สิ้นสุดจากองค์ราชา
ถ้าจำไม่ผิดนะครับตั้งแต่เซิร์ฟเปิดนะครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเล่นกันทุนต่ำๆบ้างแล้วกันเนาะ
เจ้าสมควรได้รับทั้งมวล
โอ้โหหมดพอดีครับได้มังกรฟ้ามา 1,500 นัดสุดท้ายช่วยชีวิตนะครับ
ความไร้สิ้นสุดจากองค์ราชา
ก่อนไปทิ้งท้ายไป 300 point แต่ว่ายังโอเคอยู่นะ ปลาพาเลทครับเดี๋ยวเรา ที่ยิงดีไหม เมื่อกี้กินน้ำอยู่นะ <laughs> ตอนนี้เราก็ยิงกันไปนะครับที่ปักกระเป้าน้อยละกันตัวละ150 point นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะคุ้มที่เสียไหมนะ ได้อยู่ว่ามีกำไรนะครับกำไรขึ้นมาอยู่นะ ตอนนี้นะครับเราก็ไปกันต่อนะครับ ปลาหมึกก็แตกยากเหลือเกินในงามไส้
โอ้ไม่นะ หยุดนะ หยุดนะ
เจอปืนคู่ไปกดผิดไปหนึ่งทีเกือบไปละ
โอ้ไม่นะ
ดีนะดูก่อนนะ ไม่งั้นหมดมานี่งามเลยนะครับ
หยุดนะ
ตอนนี้เสียงก็จะแปลกๆนิดนึงนะครับอาการเหมือนจะไม่ค่อยสบายนะครับผม <laughs> เราก็ รอยิงกันไปต่อเลยนะครับอีกนิดนึงเนาะตอนนี้ก็กลับมาเป็นหน้าปกติและบอสมานะครับดราก้อนมา มังกรทองนะครับจัดไปโอ้โหมาอย่างง่ายครับเป็ดละ30 point ครับผม ทีแรกเท่าไหร่โอ้น้อยจัด 1,500ครับผมอีกทีนึง ปึ๊บไม่เท่าไหร่ ไม่ 1,500เป็น 3,000 ครับผมสุดยอด แล้วสำหรับใครนะครับที่สนใจนะอยากจะเข้าร่วมหมู่บ้านของนะของเรานะครับก็อย่าลืมดูที่ใต้คอมเมนต์นะครับ เอามาอีกตัวนึงครับผมจะเลิกอยู่ละขออีก1,000ละกัน ขออีก1,000ครับ ขออีก1,000อาหามาครับผม ได้อีกหนึ่งตัวครับ รอบนี้เยอะหน่อย 3,000 วีไปละ เอ้ย 3,000 point นะครับรอบนี้อีก 3,000 point เป็น 6,000 ครับผม กำไรยังเอาครับ ตอนนี้ไปครับ มายิงตัวว่ะเหลือเศษอยู่600 point เดี๋ยวจัดเลย ไม่มาเอายังไงโอ้โห870 point เปิดตัวได้ไหม เหลือเศษอยู่โอ้โหได้ยิงฟรีมาแทน
ของเจ้า
เดี๋ยวรอเลยรอเลย จัดไปครับเรียบร้อย มา ใช้ยิงฟรีได้ด้วยนะเอาจริงเก่าจัด มา3ตัวมันเท่าไหร่นะครับใช้ยิงฟรียิงตัวที่3ครับไม้ 3,000 point ครับผม เหลือ45นัดครับหมดแล้วก็พอละ
ความไร้สิ้นสุดจากองค์ราชา
โอ้โห 600 point วันนี้ยังเกิดนะครับ มายิงตัวว่ะ เดี๋ยวยิงไปยิง30นัดครับตัวนี้ยังไง30นัด30นัดครับ ไม่มาว่ะโอ้โห โอเคครับผม จัดว่าเด็ดอยู่ครับ ทำได้ขนาดไหนถือว่าโอเคนะ ยิงเศษหมดพอแล้วครับ พอกันเลยดีกว่าครับผมวันนี้ พอเนี่ยพอแล้วพอแล้ว ก็สำหรับวันนี้นะครับก็จบกำไรมาสวยอยู่นะครับผม bet 30 point ดูกำไรเลยครับท่านผู้ชม ทุน 1,000 point นะครับได้กำไรมา 1,400 เอ้ย 1,300 point นะครับ 13,320 point นะครับกำไร <laughs> มั่วไปนิดนึงแล้วก็
ควันจากบุหรี่ที่คุณสูบมันลอยมาเข้าจมูกผมเป็น second hand smoking คุณเป็น
สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากใครชอบก็อย่าลืม subscribe ไลค์แชร์ครับเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ
smoker นี่นา สโมสรพนักงานสูบยา ผมก็แค่คนธรรมดาที่เดินเข้ามาในพื้นที่ที่เขาห้ามสูบบุหรี่และคุณก็เดินเข้ามาเพื่อหยิบบุหรี่และจุดสูบ